สวัสดีครับคุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านครับแต่ว่าคลิปนี้ครับไม่ได้มาเล่นเกมเปสให้ดูนะฮะมาเล่นเกม ROV อีกเกมหนึ่งที่ผมชอบมากๆให้ดูครับตอนนี้ผมเล่นโอเมนนะ rank ผมก็เป็น rank คอนแล้วครับตอนนี้ 2-3 ดาวครับเล่นคนเดียวโซโล่คนเดียวครับแล้วมาถึงจังหวะแรกดึงไอริมาฟัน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  stack ขึ้นฟันฟันรัวๆแล้วยังไงยังไง เอาครับแล้วยังดึงได้แล้วเรียบร้อยครับ first blood เป็นของเราครับเอาฮะแล้วกดดันเลนไอริได้แล้วครับเลเวลนำเอาฮะฟาร์มไปเรื่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆครับผมเล่นโอเมนสายฟาร์มนะฮะดันป้อมดันเลนอย่างเดียวครับคอยดูฮะว่าเกมนี้จะดันได้ถึงขนาดไหนฮะดันถึงบ้านใหญ่เลยหรือเปล่าครับเดี๋ยวมาดูกันครับนี่ฮะฟาร์มนกไอริทำท่าจะมาแย่งครับเอาฮะแล้วโดนครับแหมมี mage มาเติมต้องกด Untouchable ครับหนีกลับเข้ามาในป้อมก่อนฮะเอาฮะแล้วเพื่อนเรามาเหมือนจะเล่นครับเหมือนจะเล่นจังหวะนี้แล้วดึง mage มาได้เรียบร้อย mage เรียบร้อยจะไปไหนมานี่ <laughs> เอาครับแล้ว เดินเกมกันต่อครับพยายามนี่ตอนนี้ใช้โจ๊กเกอร์ฟาร์มแล้วผมแทงป้อมให้โจ๊กเกอร์แล้วยังไงยังไงแล้ว flicker แล้วบวกพลังเลือดนิดหนึ่ง <laughs> เหลือนิดเดียวก็ยังรอดกลับมาได้ครับแล้วมาครับเดินเกมกันต่อกลับไปบ้านมาแป๊บหนึ่งแล้วฟันไอริฟันไอริแล้วแหม่ลูกนี้ กด Untouchable ได้ค่อนข้างโอเคมากๆครับระหว่างนี้ครับกดเลนไอริได้ผมก็เอานกไปเรื่อยนะแล้วก็เดินไปดัน creep เลนกลางมั่งอะไรมั่งครับเลนบนเราก็แรกๆก็ได้เปรียบแต่หลังๆเริ่มจะเสียเปรียบเรื่อยๆนะฮะนี่ฮะต้นเกมก็เหมือนจะได้เปรียบใช่ไหมฮะดูฮะเริ่มแล้วเริ่มก่อปฏิวัติแล้วฮะมีการพิมพ์ล้อหลอกกันนิดนึงโอ้โหแล้วผมโดน2คนลุมครับแหมไม่มีเพื่อนบอกเล่นคนเดียวนี่นา เอาครับแล้วโดนลุมยังไม่ตายแล้วกลับมาไอลีแหมมันเล่นในบ้านขนาดนี้มันหยามกันเกินไปเรียบร้อยครับปักไว้แล้วครับจะมีใครมาเติมไหมแล้ว1-1กับไอลิดึงแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหมีคนมาลาสครับ โอ้โหอิกกี้มาลาสไว้ครับเอาครับแล้วไปครับยาวๆครับดันเลนยาวๆโอเมนหน้าที่คือดันเลนครับเติมเพื่อนได้บ้างนิดหน่อยครับเอาครับแล้วเห็นโจ๊กเกอร์อยู่ด้านบนแล้วทีมเราปล่อยให้ป้อมแตกไปเฉยเลยนะผมก็ไม่แน่ใจว่า support กับ carry มันทะเลาะอะไรกันหรือเปล่านะ <laughs> ในเกมก็มีคนพิมพ์ว่า mage ออนมั่งอะไรมั่งครับเอาครับแล้ว ผมก็จะเดินเกมต่อเห็นไวโอเลตจังหวะนี้ก็เพิ่มความเร็วแล้วนี่ฮะ flicker มาจับไว้ครับ flicker เดทอัพเบสพร้อมกันครับนี่ครับแล้วเรียบร้อยเก็บไวโอเลตได้ครับเก็บไวโอเลตได้แล้วโดนทีมผมโดนไหลยาวเลยฮะโอ้โหไหลยาวๆโอ้โหเหลือวันเดอร์คนเดียวครับ อ๋อยังสู้กันต่อแล้วดันเลนคนเดียวแล้วแม่กดไปดูเพื่อนยังไงครับจะไปช่วยดีไหมฮะ เอาอะฟาร์มนกต่อดีกว่า <laughs> ไม่ช่วยหรอกเอาครับเดี๋ยวขอดันเลนไปสักนิดหนึ่งก่อนครับเอาครับสลิมยังไงครับสลิมฆ่าได้ครับ shutdown ได้โอ้โหสลิมคนเดียวฮะถือว่าสุดๆครับสลิมเอาฮะแล้วจังหวะนี้เห็นไอริฟันนกก่อนแล้วจับเรียบร้อยครับไอริเรียบร้อยฟันแล้วฟันเรียบร้อยเอาฮะฆ่าไปค่อนข้างเยอะแล้วฮะโอเมนของผมครับเอาครับแล้วยังไงกันต่อครับดันเลนแล้วโอ้โห แม่ตัวนี้ตัว แข่งเลยนี่อุ้ยดึงไม่โดน <laughs> หรือโดนกดหลังไม่รู้นะฮะ นี่ฮะผมจะเล่นโอเมนมาให้ตายให้ดูครับในแรงคนนะเอาครับไป หยุดดันเลนยาวๆครับเล่นโอเมนก็พยายามดันเลนครับแล้วก็เห็นจังหวะเพื่อนเนี่ยก็ค่อยเข้าไปเติมครับเอาฮะแล้วตอนนี้ผมดันเลนจนอีกฝั่งหนึ่งมาสนใจมากขึ้นแล้วก็ทำให้ทีมเนี่ยเล่นง่ายยิ่งขึ้นนะครับเอาฮะแล้วโอกาสมาแล้วจะตีป้อมตีป้อมตีป้อมไอริมายังไม่หนียังไม่หนีตีตีตีแล้วยังไงครับจะรอดไหมล็อกไอริไว้ก่อนครับ <laughs> แล้ว flicker หนีออกมาได้แล้วโอ้โหทะแยงตัว <laughs> รอดมาได้ครับไม่ตาย <laughs> โอ้โหแล้วหมาหนี warp ใต้ป้อมดีกว่าครับอันตรายครับคิวเลนไล่ตามมาครับ เอาครับ warp แล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันครับ เอาครับจังหวะนี้เอาครับโอเมนของผมยังไม่ตายเลยสักตัวนะเอาครับแล้วซื้อ เกาะมาเพิ่มครับมาครับ เราจะไปลุยกันต่อ เอาโอเมนฟาดฟาดดึงฟาดฟาดดึงเก็บ stack ได้แล้วครับไปครับไปช่วยเพื่อนดีกว่าครับแล้วยังไงครับจังหวะนี้ไม่มีใครมาให้เล่นครับแม่โอเมนก็เดินง่อยๆไปครับ โอ้โหอยากโดนลุมอ่ะโอ้โหอยากโดนลุมมาก ไม่มีใครเข้ามาลุมผมเลยหรือเอาครับไม่มีใครเข้ามาลุมผมก็เงินนำแล้วก็คิวผมก็นำด้วยเอาครับลุยกันต่อครับไปไปดันไปเอาฮะโอเมนจะเก่งแค่ไหนครับผมเล่นเนี่ย win rate อยู่ที่ 61% ครับเพื่อนๆน่าจะ เล่นเก่งกว่านี้หรือเปล่าวันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะ จังหวะนี้อีกฝั่งหนึ่งขึ้นมาเยอะครับแล้วโอเมนผมจะรอดไหมฮะแบบนี้โอหนีก่อนครับปล่อยแล้วฮะวันโมเมนต์นี้ทิ้งเลยไม่เอาไม่ช่วย <laughs> แล้วไอริแม่ยังมาเช็คในพุ่ม เช็คในพุ่มใช่ไหมดึงยังไงยังไงจะไปไหนไอริจะไปไหนนี่เดดอัมเบลดไว้แล้วมีเพื่อนมาช่วยเติมแบบนี้ก็เรียบร้อยครับไอริสลายหายไปครับ เอาครับเราได้โอกาสตีบ้าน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 รู้สึกว่าจะมีคนมาลุมครับเมาฮะได้เกาะมาพอดีครับเอาครับ3 ลุม 1 1 ลุม 3ยังไงยังไงยังไงโอเมนยังไม่ตายกดเกาะแล้วกดหนี <laughs> กด untouchable นี่มาได้ครับจังหวะนี้โอ้โหถือว่า3 ลุม 1ยังไม่ตายครับอีกฝั่งหนึ่งไม่ค่อยกล้าเข้าหรือยังไงผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ เอาครับแล้วกลับมาดูกันต่อครับเมื่อกี้เลือดหมดไปเติมมาครับแล้วจังหวะนี้เราจะจับใครดีครับเอาไม่จับแล้วเอา Dark Slayer กันก่อนครับเอา Dark แล้วตีเรียบร้อยครับปล่อย Dark Slayer ตรงนี้แหละฮะไม่ต้องไปไกลขี้เกียจกลับบ้านครับเอาครับไปยาวๆยาวๆยาวๆโอ้โห28ต่อ22ต่อ18 kill นะฮะเอาครับถือว่าการเงินก็สูสีครับสกอร์ก็ค่อนข้างสูสีแต่ว่าผมยังไม่ตายครับเอาครับดูซิว่าผมจะตายไหมฮะเกมนี้เอาครับโอ้โหตรงกลางดุเดือดยังไงหายไปหนึ่งครับ mage carry หายโอ้โหเติมจะทันไหมครับจังหวะนี้ยังไงครับ Wonder Woman รับอยู่2คนครับผมวิ่งมาช่วย Wonder Woman แล้ว จับใครดีครับไอริเรียบร้อยผู้โชคร้ายไอริโดนกดทั้งเกมครับจังหวะนี้ แล้วจะเดินขึ้นบนครับผมอยากจะจบเกมซะแล้วครับดูท่าว่าทีมเราจะมี คนหัวร้อนสักนิดหน่อยครับ <laughs> อันนี้ผมไม่ได้เอาคลิปเต็มๆมาให้ดูนะคลิปเต็มๆก็จะมีการพิมพ์ ต่อล้อต่อเถียงกันสักนิดหนึ่งฮะ <laughs> ไม่ได้กดให้ดูครับมีคนกดยอมแพ้ตลอดเลยผมไม่รู้ว่าใครนะ <laughs> เราก็ปฏิเสธไปแล้วแต่ปฏิเสธอีกก็ยังจะมาเอาครับแล้วยังไงครับเลนกลางโดน support ตีแตกหรือเปล่าครับจังหวะนี้เอาครับ support อยู่คนเดียวจะล็อกเลยดีไหมฮะไม่ยังครับยังไม่เอาหลอกให้ใช้ ulti ใช้ดิใช้ ulti ดิเรียบร้อยใช้จริงด้วยครับแล้วโอ้โหโดน stun น่ารำคาญนิดๆครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับเราออก ของออกรองเท้าการ stun กันอะไรพวกนี้มาครับเอาครับแล้วลูกนี้ mage เข้ามาใกล้ปัก mage สิครับเอาครับแล้วยังไงครับแทงอยู่2ต่อ1เอาแล้วกดเกาะ mage ยังไง mage จะไปไหนมานี่ดึงมาแล้วจะไปไหนมานี่ <laughs> เล่นแล้วอย่าหนีมานี่มานี่ มานี่แล้วเรียบร้อยฟาดเรียบ โอ้โหฆ่าไป3ครับเจอไอริมายังไงไอริจะสู้ยังไงครับจังหวะนี้จะไอริแม่ก็ยังหนีไปได้ครับไอริแล้วทีมเราเก็บ4ครับ เอาครับจังหวะนี้คนเดียวโล่งๆไม่มีจับแต่ว่าดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้หลังไว้เรียบร้อยไวเดอร์วูแมนเก็บไปครับเอาวะแล้วจะจบเกมในจังหวะนี้เลยหรือเปล่าครับไม่มีฟาร์มไม่มี mage ครับแล้วน่าจะจบง่ายๆหรือเปล่าครับจังหวะนี้กดยอมแพ้แล้วครับทีมเราเอาครับเราจะมาเล่นไวโอเลตแล้วครับไม่สนใจใครทั้งนั้นปักไอตัวน่ารำคาญไว้ก่อนครับแล้ววิ่งมาเติมจะจัดการไวโอเลตนี่ flicker ใส่เลยโอ้โหจะหนีไปไหนมานี่ <laughs> เอาครับแล้ว kill ไป7ช่วย kill ไป9ครับโอ้โหแล้ว item ที่ผมออกนี่ก็ค่อนข้างจะ ใช้ได้ตลอดนะสำหรับโอเมนนะฮะ ลองไปดูในท้ายคลิปนะฮะว่าผมใช้ ไอเทมประเภทไหนนะฮะ rune ก็ rune fighter ธรรมดาครับแล้วตีเลยครับเบื่อแล้วตีตีตีเรียบร้อยจบเกมไปครับเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆชอบครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยนะฮะจะมีทั้งเกม PES แล้วก็เกม ROV ในอนาคตนะฮะ ใครเล่น ROV ลองคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคลิปนี้ลาไปเพื่อนไปก่อนนะพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
I will make you.